วันนี้ลูกค้าต้องการ จะเอา spacer เนี่ย ใส่ไปในนี้ตาเกลียวครับเดี๋ยว ก็ต้องกลึงนี้ออกครับกลึงร่องนี้ออกแล้วก็เจาะตาเกลียว เอาให้คม เฮ้ยรูไหนวะเนี่ยเขาต้องเอารูไหนวะเนี่ยเอารูไหนนี่มั้ง รูนี้ไหมหรือว่ามันขยื่นได้วะ แกะดิแกะดิ แกะชมแกะชม เอาแล้ว ได้ปะใช่ไหมใช่โอเค ใช่แล้วก็อันนี้ โอเค ไม่ยากไม่ยาก เองต้องหาระยะนี้นะเผื่อหลุด
ก็ดีเลยว่ะ
ดีเลยเจ๋วเลย สุดอีกเหยียบเดินหน้าไป
ต้องไปซื้อ
ติดไหมโอ้โหพอดีจัดครับเครื่องน้อยอันนี้แม่ขอบขอบอะไรวะเนี่ยบอลสอง เครื่องน้อยนี่พอดีจัดเลยครับหมดแล้ว แต่เครื่องพวกนี้เรื่อยๆเลยครับเครื่องใหญ่ๆเงี้ยเรื่อยๆเลย นี่พอดีเป๊ะ นี่ครับตรงดิ่งครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่หน้าเครื่องแล้วครับส่วนมากก็อยู่หลังเครื่องครับ
ทำไมเวสป้าไม่ไม่นิ่งเลยวะ
เวฟป้าอาสยาม อันนี้รออะไรไม่รู้ เอาเรียบเลย เขาบอกตัวนี้เอาเรียบเลย
เรียบแล้วนะ
หรือจะเอาแค่เสมอก็ได้บอลเอาแค่เสมอก็ดีกว่าวะมันได้มีบ่าล็อก มันได้ไม่โยกถ้าเรา ดึงหมดเลยเดี๋ยวมันหา บ่าลำบาก เอาแค่พอนะบอล
อืม
เอาแค่พอเนี้ยอยู่ได้
อื้อหือมันเป่าไหวไหมวีด ไป
ได้ไหวก็ได้
ช้ากันไป ไม่ทันใจไปรุ่น
เตาใหญ่แล้ว เบรกดีจริงวะ เบรกดีทุกเครื่อง นิดนึงเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเอ้ยได้วะ
อย่างนี้
อีกนิดนึงนิดนึง พอแล้วบ้าง เอาไว้ก่อนจะเก็บเลยอีกทีนึง เกือบเกือบเกือบ
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง เดี๋ยว
มือก็สวย
ได้ไหมเนี่ย
ได้ไปไหนแล้ว
แต่พี่บอยพอดีวะ
อืม
นิดนึงใหญ่นิดนึง ไปไปไป น่าจะพอดีวะบอย
อืม แต่มันตื้นด้วยเปล่า
อ่ามันตื้นด้วย เราเอายันยันศูนย์ออกกันได้ไหม เพราะนี้มันจับอยู่แล้วเดี๋ยวเรา ตรงนี้ให้เป็นเหลี่ยมเลยอะไรเงี้ยมันตอนนี้มันมัน slope ตามมุมมีดอยู่เดี๋ยวเราตั้งให้เป็นเหลี่ยมเลยอ่านั่นแล้วแจ๋วเลย ดูตอนเนี้ยล้อหลุดแน่
ตรงล่าง
เสียงดังโป้งลาง อ่าเบารอบก่อน
ดูที่ล้อก็โรมิโอไหนจะหลุดออกกัน
เดี๋ยวแล้วสุดบอลต้องเอามีดไว้ฝั่งนี้
โรมิโอเนี่ย
นั่นไงสุดละ
ได้เดี๋ยวตัดนะ มานี่ เปลี่ยนตักใหม่
จับอันนี้ตรงได้ปะ
ได้ดิ
X Max หรือ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย
น่าจะเป็น X นะ
พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย
แม่
X Max ไปที่นี้
ผิวเขายังสวยอะ
แล้วพอซ่า
ไอ้อันนั้นไปไหนอะ
อะไรอะ
เราซ่า
พี่เทียม
หกเหลี่ยม
ล้อมันกว้างกว่านี้มั้ง
แบงค์ลูกยังหน่อยดิ
น่าจะเป็น X Max เหมือนที่พี่เอามาเมื่อกี้มั้ง
ไม่ใช่ครับ X Max เป็นอีกอย่าง
เออ เออ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหม
เหมือนเขาจะทำดิสคู่ไอ้ดิสหลัง โอ้ยหกสิบมันเป็นดิสหลังปะ เหมือนเป็นดิสหลังนะ
ร้อยหกสิบใช่
แต่อันนี้มันไม่มีดิสหลังเหมือนเขาจะทำทำ
เขาจะแปลง
ทำดิสหลังอ่ะ เขาเนี่ยมาให้ทำ เนี่ยอันนี้เหมือน ใส่ดิส
เนี่ยนะเขาทำรถมาให้ขี่ดี
อันนี้อันนี้ดิ้วเก่าไง
ดึงออกหายหมดเลยนะ
ดึงออกแค่แค่ร้อยเก่าเนี่ย แต่จริงๆลูกค้าบอกให้ปาดเรียบถ้าปาดเรียบเดี๋ยวมันจะหายากไง เราก็ เอาให้หายหาง่ายๆ เราหาระยะตาไปตามได้แล้วลูกค้าจะให้ปาดเรียบเราก็ปาดได้ตรงแล้วตอนนี้ โอ้โหมันช้าครับ นานเลย นี่ครับตอนนี้ได้แล้ว ตอนตอนเสร็จผมไม่อยู่ เดี๋ยวไปเดินไปซื้อของมาอันนี้เสร็จแล้วอันนี้กำลังยึด ยึดเพื่อเจาะนะครับ เนี่ย เพื่อเจาะน็อตแล้วก็ เจาะทำเกลียว จะให้ครับ เดี๋ยวดูตอนเจาะอีกทีครับ นี่ครับอันนี้ตาบแล้ว กำลังตาบครับ เสร็จแล้วหนึ่งโล
บอลจับดิ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ครับ เจ็ดโอ้ยอันนี้น่าจะมากกว่าเจ็ดมันแปดเลยลายมันมีขีด
เดี๋ยวจะเสกให้เป็นเกลียวให้ดูนะ ช่อนอ๋อกระโดดเกลียวเกลียวเลยใช่ไหม
อ่ามันมีกดลายด้วย
มันเป็นรูด้วย มันเป็นรูนิด
ๆ
เด็กสร้างครับเด็กสร้าง บอกรับเด็กไหม หนูอยากมาทำด้วย บอกให้ลองครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนครับ เรียนออนไลน์ครับ ยังอายุกี่ขวบแล้วบอล
ฮะ
กี่ขวบแล้ว
เก้า
ที่เบ็ดครับ
เก้า
เก้า
ยี่สิบเอ็ดนี่ นี่นี่กระบอลนะตัวเล็กนี่กระบอลตัวใหญ่นี่กระบอล ยี่สิบเอ็ดกับเก้าอ่ะช่วยกันทำ ส่วนผมสิบห้าครับ เสร็จแล้วหนึ่งโล
นะ และ
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเตรียมส่งกลับได้ คืออะไรไม่รู้นะครับผมทำลูกค้าต้องการแบบนี้ก็ทำอย่างนี้ครับแต่ไม่รู้เขาไปใช้แบบไหนครับแต่น่าจะไปใส่จานครับ อันนี้ก็ พอใส่จานอันนี้ไม่น่าจะใช้แล้วเดี๋ยวถามเขาอีกทีครับว่า อันนี้ต้องตัดออกไหมหรือเขาไปลองอะไรยังไง หรือเขาจะเอาน็อตอีกอันนึงใส่หรืออันนี้ใส่เดี๋ยวลองถามเขาอีกทีครับ
ไปนี่
เสร็จแล้วครับ สนใจอยากทำอะไรครับลองทักเข้ามาได้กับงานสร้างก็อาจจะไม่ค่อยเก่งครับงานสร้างอาจรับนิดหน่อยครับแล้วก็งานแปลงนิดหน่อยครับแต่ยากก็ทำไม่ได้ครับ ไม่ยากก็พอทำได้ครับ ส่งกลับครับ